ครับต่อไปเป็นการเชื่อมต่อตัวเครื่องสแกนลายนิ้วมือกับ WIFI นะครับ วิธีการคือกดเมนูครับ จากนั้นกดเลข 2 นะครับ เลือกเมนูดาวน์โหลดครับ จากนั้นกดเมนูที่ 2 กดปุ่ม 2 ครับ TCP/IP กดเมนูที่ 1 นะครับ ก็คือ TCP/IP เมนูนี้นะครับผม เมนูที่ 1 Link Net นะครับ จะมี 2 เมนูก็คือ WIFI กับ Ethernet กดโอเคนะครับ เพื่อการเลือกก็คือกดลูกศรลงหรือขึ้นนะครับ เพื่อเลือก WIFI หมายถึงการเชื่อมต่อกับ WIFI ครับแล้วก็ ETS คือการเชื่อมต่อแบบ LAN นะครับ ในที่นี้เราจะเลือกแบบ WIFI กดโอเค จากนั้นกดเมนูที่ 2 ครับ Search AP หมายถึงการ search หาสัญญาณ WIFI วงที่ใช้เดียวกับคอมพิวเตอร์ที่เราใช้นะครับ จะต้องเลือกอันเดียวกับที่คอมพิวเตอร์เราเลือกใช้นะครับ ในที่นี้ผมเลือก TP-Link นะครับ การใส่รหัสผ่านนะครับผม ตัวเลขก็สามารถกดตัวเลขได้เลย แต่ว่าจะต้องอยู่ในโหมดตัวเลขที่ขึ้นเขียนว่า 1 นะครับ ถ้าหากเป็นตัวอักษรให้กดปุ่มโหมด A เล็กก็คือตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับ แล้วกดโหมดอีกก็คือ A ใหญ่ก็คือตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่ทั้งหมด แล้วกดโหมดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นตัว at หมายถึงตัวสัญลักษณ์นะครับ ตัวสัญลักษณ์นะครับ ตัวสัญลักษณ์ก็คือให้กดเลข 0 นะครับ กดเลข 0 ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอสัญลักษณ์ที่เราต้องการนะครับ ครับจากนั้นกดโหมดเป็นตัวเลขก่อนของผมเป็นตัวเลขอย่างเดียวนะครับ จากนั้นกดโอเค จะขึ้น connecting นะครับ แล้วก็ขึ้นว่า connect เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อ connect เรียบร้อยแล้วจะมีสัญลักษณ์คือเชื่อมต่อเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้ก็คือถ้ามันขึ้นสีเขียวแล้วไม่มีกากบาทคือเชื่อมต่อได้สำเร็จนะครับอีกนิดนึงนะครับในส่วนของเมนูนี้ก็คือเมนูที่ 2 ดาวน์โหลด แล้วก็ 2 TCP/IP นะครับ 1 TCP/IP นะครับขั้นตอนนี้เราจะต้องดู IP address ไปด้วยนะครับ ก็คือข้อ 3 DHCP ให้กดไม่ไว้นะครับ แล้วเราก็เลือกข้อ 4 IP address นะครับ เลข 4 เราต้องดู IP ตรงนี้เข้าไปนะครับ คือ 192.168.0.224 สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าหากว่าเปลี่ยน IP address ก็ fix ได้ตรงนี้นะครับ ก็เรียบร้อยครับ การตั้งค่า IP ที่เชื่อมต่อกับ WIFI ครับ